สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังแล้วนะครับทุกคน หายไม่ได้ทำคลิปนานเลยฮะ ต้องขออภัยคนที่คอยติดตามคอยรับชมด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ หาตังค์กินวันเกิดนะครับวันที่สิบมกราคมนะทุกคน เกมนี้ก็มากับ ตีแชมป์โลกนะครับผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยได้เล่นกับตีประจำเลยนะ เพราะว่าผมหายไปนานเหมือนกันนะครับ ก่อนปีใหม่ก็หาตังค์กินปีใหม่นะเมื่อกี้ ไม่ได้ทำคลิปเลยครับ ตั้งใจหาเงินกินปีใหม่
ลง
<laughs> โอ้เพื่อนน็อก โอ้มินิวะ
อืม
อุ้ยมันลงมา
เฮ้ย บันไดตัวหนึ่งเบอร์สาม
ไปเลยทุกคน สวยเพื่อน
ไว้
อุ้ยอุ้ยฟันกันอยู่ สองตัวเลย
ปืนแม่งโซโลที่หายเลย
ผมผมมีมินิอ่ะเพื่อน ต้นเกมอะ ตุ๊กตา ตุ๊กตา drop ของดีนะทุกคน
มียาไหมนะ
ถ้าเจอตุ๊กตาเหลืองนี่
ต้องการยา
น่าจะเป็นของ AirDrop นะครับ บ้านข้างๆมี อยู่บ้านหน้านะ น็อกหนึ่งเพื่อน เดี๋ยวผมจะเอาบ้านซ้าย อยู่ในบ้านปะ เสียงเหมือนในบ้านเลยนะ หรืออยู่นอกบ้านวะ อุ้ยนอกบ้าน น็อกน็อก สวยครับ
มองไม่อยู่ข้างนอก
โอเคซ้ำ เหมือนตึกใหญ่มันจะ ยิงมาหาเรานะเมื่อกี้ โดดละตึกใหญ่โดด
เฮ้ย
น็อกเพื่อนน็อก
ตรงไหน
นั่งกัน
ตรงบ้านสูงครับ
เล็กตัวนึงโดดมาฝั่ง
เดี๋ยวผมดันละ
พี่เล่น
อุ้ยหัวสองเลย น่าจะอยู่ขวานะ โอ้โห เกาะหมด <laughs> ยิงกันจนเกาะหมดอ่ะ
Marked a location.
ขวาก็มีตัวนะเพื่อนตัวหนึ่ง ซ้ายสองขวาหนึ่ง ไป <laughs> วิ่งกันไปต่างอินเดียเลย
เกม
นึกว่าหนังอินเดีย เอาผู้สองก่อนเพื่อนผู้สองจะตาย
เหี้ยปืนพวกห่วยกูจะหลุดกับปืน
ไอ้เหี้ยมันมันยังดักกันอีกนะไอ้เหี้ย
ผมจะหลุดกับปืน ยิงได้เหี้ยมาก
วิ่งกันนึกว่าหนังอินเดีย
เออ
เมื่อกี้คือหนังอินเดียชัดๆอะ
นั่นแหละไอ้สัตว์เอ้ยยิงไม่โดน
เหี้ย
ยิงลากไปเลย
ไอ้เหี้ยยิงกระสุนหมด
คิด
โดนสองนัด
คิดเห็นเลย
บึ้ม เอ้าติดหลังคาเฉย
มาบ้านสองสามตัวเลย
อีกตัวหนึ่งอะ โอ้ผมยิงไม่โดนเลย
เออลูกซองเลยตัวนี้
โอ้ ดีนะเขาไม่ออกสองเม็ด เม็ดเดียวเกือบตาย เฮ้ยหลังมา
มีนายกี่ตัว
เยอะอยู่รอบๆเยอะ
หลังน็อก น่าจะบอทนะ
เอาไป
มา
เอ้ยติด
เรากำลังจะไป
เหมือนเขาจะชุบกันนะอีกตัวหนึ่ง
ไปชุบกันเลยแย่คนเยอะเบล
ไม่ไม่ต้องดึงผมอะนะ
ลงตรงหน้าแกเนี่ยตรงเนี้ย
โด
นี่
ออกขวาไปตรงเนี้ยตรงเนี้ย ดีทั้งในอีเวนต์ทั้งตรงลานนั่นน่ะ
โอเค น่าจะหมดแล้วมั้ง
จะไปชุบกัน
เหลือแต่บอทละ
สามรอบละ
โอ้ยอีเหี้ยบนเขาเต็มเลย
เห็นแล้วเพื่อน
บนเข่าเต็มเลยเบลยิงน็อกหนึ่งตัวหนึ่ง
บนเขา
ทำไมไม่โดนเลยวะ <laughs> โอ้โคตร
เดี๋ยวไปป่วนบ้านกันให้
โดดไปเป็นหนึ่ง โอ้ไม่โดนเลยอ่ะ
แล้วเขาละ
เราจะป่วนบ้านนั้น
เพราะว่าระยะไกลไม่สู้ดีหรอกผมอะไปใกล้ๆดีกว่า
พูดสองตัววิ่งนะผมละกูเหยียบครับกูเหยียบ
มีสามตัวนะเพื่อน ทั้งหมดมันสามนะ ผมจอดนี่แล้วกัน ว้าว อุ้ยหลบพอดีเลย หนึ่ง โอ้โหไม่มีมุมเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
กระสุนผมจะหมดแล้วอ่ะ
นี่นาโดน
เอ้ย
โอ้กระสุนหมด
เหี้ย
โอ้เกือบตาย ผมปั๊มเลือด ผมปั๊มเลือด ผมจะปาหอกไป มันน่าจะปั๊มเลือดอยู่ อ๋อติดต้นไม้
เบียร์ไปรอเสาเลยนะ
จบแล้ว
ได้
ไปเสาอะ
โอเค
เลือดมันไหลไว
ขึ้นช้างนะครับ
เหลือหน้าเจมส์ในตัวนึงเนี่ย
สลับที่ยิงดีกว่ามั้งเนี่ย
เสาไหนเสาโพเหรอ
ยิงยากจังวะ โอเค ตาย
เอาละ
อ๋อ เซฟเพื่อนไม่ทัน
เฮียมันชุบกันได้วะ มีวิ่งอยู่
หน่วงนะเฮ้ย
ใช่ไหมหน้า
อยู่รั้ว โอ้ หน่วงเลย โหแหลกจัด
มามา
กำลังไปกำลังไป
ปั๊มน้ำมัน เล่น เล่นตรงนี้นะ
กี่ตัว
หลังคาโกดังได้นะ
สองตี้มันยิงกันอยู่
สวยครับ
ในปั๊ม
หลังคอนโดเม็ดนึงอะ เฮ้ย โดดลงมาไหม
มันโดดลงมา
โดดลงมาได้ไงอะ
โดดมาจากไหนวะ
มาจากมังกรเหรอ ผมซ้ำนะ ซ้ำชุดพรางไป เพราะว่าปลาหอกไปดีกว่านะ โอเค
เดี๋ยวยิงมัน
ซ้ำให้แล้วเพื่อน เหมือนจะอยู่ ร้านค้าก็มีนะ ข้างล่างผมตัวหนึ่งนะเพื่อน
ไอชุดขาวไปแน่เลย
อยู่ข้างล่างผมอะชุดขาว ชุดขาวหรือชุดฟ้านี่แหละ
ช้างไปรอแบบ
ตรงเบอร์สองมีตัวนะ เหมือนจะอยู่ในห้องน้ำ
มีรถมาอีกอะเพื่อน
โอ้ ตายละ
เออยิงหน่อยเจ็บมาก
ไม่ทันหรอเพื่อน
เดี๋ยวนี่ป่ะ
ดี บี เอส ด้วย ผมขึ้นไปที่เดิมนะ
อี อีฟีจัดเลย
ฝั่งโน้นยิงกันนัวเลย
ตรงบ้านเนี่ย
น็อกเพื่อนน็อก ขอบคุณครับ
ยิงอึดจังวะ ทำไม่ตายสักทีเฮียเนี่ย
รู้สึกว่า เอ็ม โฟร์ แผ่นหลังๆจะเบาขึ้น อ๋อ ยิงไม่ทัน
ชิบหายแล้วมีตัวในห้องน้ำ
หลังต้นไม้น็อกเพื่อน
Marked a location.
ครับผม
ตัวต้นไม้น็อกแล้วครับ
ใช่ครับผมยิงน็อกไว้
โอเคครับผม โอ้ยผมเกือบขิด มีรถมาอีก
เฮ้ยมีรถมา
โอ้ย ไปแล้วนะ
ขี่เข้าหลังโกดังอะ ผมต้องย้ายที่ว่ะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ ผมไปหาเพื่อนนะ
ผมมาช้างไปครับ ที่ผมเกือบตายเยอะ
กระสุนเขียวหมดอะเก็บกระสุนเขียว อุ้ย เก็บก่อน ไม่น่าจะเห็นผมหรอกมั้งเดี๋ยวมาเล่นหลังห้องน้ำดีกว่าทุกคน เฮ้ยเคาะทำไม เออเคาะทำไม โอ้ไม่ตาย เสียดาย
อุ้ยข้างบนโคตรเจ็บเลยเพื่อน
เสียดายผมไม่เห็นเมื่อกี้
ขาดนัดเดียวอ่ะ เหี้ยไม่ไม่น็อกยิงลอดช่องไป
เฮ้ย งู งูแตก งูแตก ซ้ำ
สวย เล่นออปชั่นก็ได้วะ โคตรต้า
กำลังไปเพื่อนอย่าเพิ่งเข้านะ เดี๋ยวผมปาหอกอีกรอบก็ถึงแล้ว มาแล้ว สองตัวปะ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
อืม ตัวนึงเจ็บเหมือนกัน
ซ้ำซ้ำซ้ำ เห็นแล้วเพื่อน เฮ้ยอุ้ย
สวย
เฮ้ย
นิดเดียวไม่จะลาก
เกือบตาย เหมือนจะเห็นตรงนี้นะ
พวกนี้น่าจะนอนสิบ
นี่ไง
ที่เหลือ
ใช่เพื่อนนอนโหเต็มเลย นอนเต็มเลย ตาย สองตัว เดี๋ยวตัวสุดท้ายอ่ะ น่าจะอยู่ริมน้ำนะ
เหลือตัวเดียว น้องเพื่อนอยู่ไหนวะ
อยู่ริมน้ำแหละ เพราะว่าตอน ตอน ตอนที่ยิงกับไอ้นั่นอ่ะ เหมือนได้ยินเสียงมาอยู่ แถวๆเนี้ย ก็หานานแล้วนะ ก็ไม่เจอทุกคน เพราะว่าอยู่ตรงนี้แหละ มันจะไปไหนได้ล่ะ ก็อยู่ตรงนี้ นั่นไง เห็นละ โอเค โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ที่คอยติดตามนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ